นี่มันก็จะหล่นอยู่นี่เนาะ
อันตกไปอีตายเลย
อัดแล้วนะนี่ น่ะ ไอ้ปางเป็นแดนเซอร์
โอ้ย ดังอันกีตาร์ฟาดหน้าน้อง
เวิร์กร้านยายบานสามคน <laughs> มาพอกัน
เออท่านว่าคือเอากล่องถ่ายลูกคนเดียว
อืม
วันนี้เราเดินมาบนชาติฟ้า ต้องอ้วน
อืม
เนาะ แล้วลูกอีนี่นะผู้ขาวเนาะพอมันขาว
พ่อมันขาวเนาะ
จบแต่ ยังไม่จบเลย
หมูโรตัส
หนูเต้นไว้เต้นไว้
หมูเสีย
โอ๊ย
หมูบักหนึ่งออกมาใหม่ๆเลยเนาะแม่ไปเอาหอดขุนพ่วง
บางหนึ่งที่ขายหลายแนวเนี่ย ขายหูเขา
มันหาเงินใส่หนี้หลายหม่องเนาะ
นั่นแหละว่าเออ มันมีลูกก็หัวจะออกลูก
เพิ่งออก
เลยมันหัวเมียท้อง
เอาลูกผู้ชาย
เมื่อยมันมา เนี่ยมันมาไม่ให้ไปจ่ายค่าบ่อนลืมข้าวทีเลยมา ว่าเมียออกลูกเลยออกมาเลย
เมียออกลูก
เอ้ามันท้องในยามใดก็เลย
โอ้มึงไม่ค่อยได้มาเนาะช่วงมันท้องเหรอ
เชือกวิเศษ
<laughs> พี่ก้อยเอาโทรศัพท์โจถ่ายวิดีโอเออนั่นละ